อันนั้น
สบายดีพี่น้อง
ดอกเฮ็ดดอกเฮ็ด
อย่างนี้บ่
ดอกเฮ็ดนะ
พอแต่เป็นสื่อป่ะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย
ดูดอกเฮ็ด
อืม
นี่นี่นี่
แต่แม่นว่าอ้วน
อืม ตุมุติมิ
ลอกกันแต่เช้าๆจนเที่ยงยังได้กิน เริ่ม ไปไปลุง
มาพี่น้องกินข้าวบ่ายนำกันพี่น้องแกงเห็ดปวกซุปหน่อไม้ ส้มผักเสี้ยน
เอาไปออก
บ่ พักกันแจ๊ะยังอันนั้นน่ะ
ไม่ขาย
กินเลยกินเด้อ
เสียงเพลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ประมวล
แต่เก่งเงียบคักอยู่ ได้ถ่ายคลิปถ่ายเคิบถ่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพลงเพิ่งก็ถ่ายคือเก่า ฮะ มามันจะดิ้นบ่มาพอพับเพื่อให้ดิ้นมา เออ
อ้อม
อย่าสุอยากกินจัก
เอาอยู่เนาะข่อยกินน้ำสามสี่คำ มันหนำเบิด
โอ้โอ้โอ้ไงล้างไปเลยกับแก้มนะฮะ
บ่วินกินข้าวกันยัง บ่วิน กินข้าวกันยัง อืมตอนนี้นะ ยึดจะบอดยำพลังแล้วคนนั้นก็แย่แย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป้งมะขาม
หอมผักเทียม
น่ะไปเอาหรือบ่มะขาม
หืม
ย่ำพลังปั้นแก่คอไปขา
เอายัง
กินข้าวนี่ฮะร้อย กันจะไปตลาดนำเลย
มะขาม
ฮะ
สิไปเบิ่งเกิบให้กิน
เก็บเก็บเก็บ
อ่าไปยี่ตอนนี้เอาเพิ่มมันไหมเอาเพิ่มมันไหม เอากินข้าวดิ
เอาน้องร้อยให้ผ่าจะไปเรียน
กินข้าวดิ
จะเอาขึ้นข้างเครื่องกับขาอะไรก็แล้ว
มันก็สิ มันก็ฮักในตั้งหน่อย
มันก็ไม่หักเลย
มันหยา
ให้เหดอกให้หน่อยนะครับ เห็ดนะ
ไปเชื่อ
ถ้าดอกง่ายแม่มันผัวเทิงมันก็บอกฮะ
โอ้ล่าง
ไปเชื่อนะดิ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 ไปเชื่อดิ
โอ้ย ล้างๆมานี่เห็น
นะดิไปเชื่อดิ
บนล่าง
นะดิ
แจ๋วจะหา
ดอกเห็ดสอง สองสี่หกแปดขั้นละเจ็ดแปดดอก
ข้ามาเจ็บไปดอกกับเต็มหัว
กินข้าวกินข้าวกันจะไปอันตลาดนำเลย
กินว่าเขาก็ให้ปวกไว้ นะ
ไม่ใช่ว่า
บ่ต้องไปตลาดน้ำมือแรงไอ้ขึ้นไปบอสตลาด ไปเลยกินข้าว
ผู้ผู้ผู้ไปทางพ่อผู้ ใส่อยู่น้ำพ่อผู้
กินข้าวกับแกงเห็ดปวกอีหลากินน่ะแซ่บ บักไอ้กินนะมันกินเป็นแต่ไก่กับหมูน่ะ อื
อย่าเปิดกล้องนะ
ม เผ็ดมาพริกเดียบ กัดกับปะนี่นะเข้ากันอยู่แต่เพชรพี่น้องเอ้ย
อย่าไปเอ็ดกล้องนะ
เอาเสียงมาลงไปเบิ่ง
อยากซีมแกงเห็ดซื่อๆล่างเครื่องมือ
เฮ็ดเฮ็ดล่างเครื่องมือจังได้แกล้งบ่พี่น้องเอ้ย
แซ่บจังได
มันดอกน้อยเพิ่นเลยล่างเครื่องมือ ดอกน้อยพอดอกจุ้มให้ได้พี่น้องมันเลยขูดตีนยาก ถ้าแม่นดอกน้อยแต่บ้านเนี่ย มันก็หักตีนเอาหักตีนเอา
เรื่อง บาทางการครอบครัว ความความประมาทของการดำรง อาจจะมีสมองส่วนใหญ่ ถ้าตีก็มีนะ ในการบอกที่ รู้สมองมีส่วน
ครับผม เบิดละลาย อีน้องกินแกงเห็ดปวกของอ้ายกินหมกไก่ ของอ้าย
ไอ้วิ่งไปแล้ว
เจวินไปอีแหละ
เวลาที่ไปที่ยาก
เจโบว่าโพดโพว่าจะผิดผัก มีแต่ผู้อยากมาลง
จักไผอั่นตอนออกไปเฮ็ดงานน่ะแกน
เออ
เตียงแกน
นี่รถไทยเหรอ
หลังคาเออใช่รถไถ
ไปจองพื้นที่ไว้ ไม่มีทางอยู่
บัมบัมบัม บัมบัมบัมบังคับจะนอนบ่
อยู่วันพฤหัส
มาห้ามมีกินข้าวบ่
เมื่อวานนี้
เอาไก่มา
เมื่อวานนี้ตอนแรกไม่ฟังบ่
บัมบัมบัม
ไปหาที่หลอน
อัน
มาทำมาเฮ็ดแต่เสียง แล้ว
แล้วขายตัวละบาท
นี่นี่
ตรงว่าอาทิตย์จะเป็นอยู่เราถามตรงตัวแล้วเราไล่ไปหันเลย
เหรอ
ข้าวเดียวแล้วกับมือ
บัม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 ปารัมบัมบัมบัม บัมปารารัม
มาไปอยู่กวนเราแล้วเดี๋ยวเวลาไปหาเงิน
มันต้องอยู่ก็ ไปก็เข้าไปให้แบบเช็ดมันมืดแล้วหายได้
บัมบัมปารารัมเออบางหันกินข้าวมันกินข้าวบัมบัมรัม
ถือกองเหล็กเนาะ
มืดไปแล้วไปแล้ว มันเจ็บแท้ ตาดี
ปัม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 ปะดะ ปัมปัมปะดะดำ
น้ำโมงกับว่าตั้งตลาดแล้ว
ปัมปัมปะดะดำปะดะปะปะ
โอ้มันไก่เลยสิมา มันปั่นเอามือเดียวกันเลย มันอีดีอีล้อเด้อมันจึงเป็นตลาดได้ บ้านเขามันเห็นอีดีเขาหายังมาขายรวมกัน ขายบาท ขายเรา
ว่าจะว่าจะได้ตลาดเนาะพอข้าแม่ค้าเขาซื้อเขาเขาหาหมด
อยู่แต่ตลาดนะ
มันกินเจ อืมยังหิวข้าว
ข้าวดอก เอ้า
บักหลากินข้าวที่ดอก
เอ้า
เรื่อยเขากินกระเพชรบ้านเรื่อยๆนะ
ลูกน้องเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเอ้า
อะไรน้องยุ
นะ
ว่าย
ปัมปัมปัมปะดะดำปัมปัมปะดะ
แรงบ่ให้ไปสิเบ็ดบ่ให้ไปใส่เบ็ดได้
เก็บไปแล้วก็แบบ
บ่ให้
เขาเก็บขาหาร
สองเดือนแรกบ่ได้เก็บเจโบหาว่า
เดี๋ยวลุงกลมซื้อเบรกมาให้แต่ประสองนะเบรกหน้าน่ะลอยมัน มันสิโกนนะลิดมัน ทั้งเบรกเบรกหลังมันเบรกหน้ามันก็เฮาเด้ ซ้ายมันต่อสิกัน
สองอัน ลอยไปเลยลอย
อาหารนี่นายลอย ตรงข้ามมันทางไปปกสอน
กินข้าวสองข้ามอิ่มแล้วมาเอา เอาเอาพ่อเอาไปป้อนลูก
น้ำก็ได้สามคำแล้ว
เฮ็ดสองดอก น้อยเดียว บักอ้ายมึงก็บ่ลองกินมึงเนี่ยบ่เฮ็ดมึงหน่อไม้นี่บ่ จักคนอีหยัง เลือกกินเฉยๆเด้
เดี๋ยวมา
กินเอง
มันเบิ่งโทรศัพท์
โอ้ยฉันได้เลือกกันยังเฮิง นอกจากไปเหลือหมู แบบใหญ่เป็นบ่าวผมหน่อย หมูพากินยังกิน
อือ เองงาน
ไปทำไมไปหาแมวมาคูวะนี่ ไปดักพักบัวไปเผาคนชิ้นไข่อยู่ มึงจะไปดักแมวมาขัวอยู่บ่าวะ ฮะ
ทำจะหน่อย เอาไอ้ไอ้
เผื่อว่ามื้อแรกได้ไปเห็ดน้ำกระปุ้นน้ำข้าวเจนะดำท่านข้าวสิไป
ไม่เอา เอาไม่
อืม ลูกสาวเจนดำออกสะพายมืออื่น เดี๋ยวผูกแขนเลย
อืม เฮ็ดเบ็ดเฮ็ดคันเบ็ดก่อนมื้ออื่นสิลงใส่เบ็ด ม่องเอาไปเซอร์พวน เขาว่าได้พอว่าได้สี่โลนำคืนก่อนนะครับประมาณสองโลนะก็ได้ พอแถวแถวหน้าที่แถวน้องหาหน้าที่ก็ไปหาหน้าปูผงนั้นได้ยังได้สองโล
อีนี่มันได้โลนึง
ไหวเรา เรายามดึกๆเรารู้ว่าชื่อ
กบ สาวปลายโตนั่นได้ละได้สักแปดโต
อ่ะตะโลง
อืม มื้อเช้านี่ก็ได้แต่เกี่ยวกกเข้าโอ้
ไปเบิ่ง ลุด
ต้องไปนอน
เธอยังไม่เช่านะลุด
ต้องนอนไปต้องไปนอนใกล้ๆแล้วเนี่ยเอาไปคืน
ดึกๆนอนทื่อดีอะ
ก็คนผลิตอีกบ่
มันมื้อเช้าเลย ตัวพูดหยังกัน
เป็นเงา
มีได้หยังตัวพูดรถตัวโลงนะ
ร้อย
คักขนาด
ร้อยเอ้ย
ตอม
มาเอาข่าวนะไหมลูก
ตอม
ยังยืนหมอน
ยังเหรอ
ไปเอาไปบอกอ่ะ ตักใส่ถ้วยมา
อ่ะแกงเฮ็ดจังบ่เบิด
แกงเฮ็ด
นะ
จังบ่เบิด
มันจะถ้วยหนึ่ง
คือลอยหาสิบ เรือเดียวบ่
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
งานอันตราย
แล้ว มามุมข้าวนะ
เฮ็ดสองดอก เฮ็ดสองดอกมาเอาลูกมาเอา
ไปป้าเพิ่นปะ ไปอันไปตลาดป้าเพิ่นปะ
อืม เขาสิไปตลาดบัญชีสว่างเขาสิไปซื้อเกิบให้ไอวิน
มีชื่อให้เพิ่นเด้อเกิบนะ
อืม ไอวิน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาเกิบงามกับส่งเนาะไอวินเนาะ
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้นคือว่าบ๊ายบาย